เครื่อง yanmar ดีเซล2สูบ อันนี้10แรงนะครับ ท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ 0816221299 นะฮะ เครื่องเก่าญี่ปุ่น สตาร์ทติดง่ายนะครับ ดับเครื่อง ถ้าซื้อสายรางใส่นะครับ ก็ ไปเติมน้ำมันก่อนใช้งานนะเติมน้ำมันเครื่องก่อนใช้งาน นะครับ เครื่อง10แรง อ่ะ ลองสตาร์ทดูอีกที เครื่องติดง่ายนะครับเป็นเก่านอกมาเป็นของญี่ปุ่น นะ เครื่องแน่นๆ ลองโทรเข้ามาสอบถามดูนะครับที่ 0816221299 อีจี้ไดตรงนะฮะลองสตาร์ทให้ดู นะครับต่อน้ำมันแบบ เช็คระบบเครื่องดู อ่ะลองสตาร์ทดูอีกที เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับ นิ่งๆเลย นะ ลอง run อีกสักพักหนึ่งสิอย่าเพิ่งดับเครื่อง run เครื่องไว้หน่อยเอา สตาร์ทนานๆหน่อย เร่งเครื่องหน่อย โอเค เครื่อง10แรงนะฮะ ลองโทรไปสอบถามได้นะครับที่ 0816221299 มีหลายตัวหลายขนาดครับ